เนาะแล้วคนมีเขาไม่ปล่อยไง อ่ะ
เอาเหรียญให้จบก่อนอันนี้ 5ใช่ไหมครับเป็นเหรียญรุ่น6 อันนี้คือเหรียญเจริญพรบน
เหรียญฮะ อืม ชื่อดีด้วยนะ
สร้าง18เหรียญอันนี้เหรียญเงิน
มีเบอร์ไหม
ลงยาน่าจะมีนะฮะ มีอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูว่าอยู่ตรงไหน
อืม
ถ้าไม่ผิดน่าจะอยู่ข้างหน้านะฮะน่าจะอยู่ต
อืม
รงลงยาลงไปฮะ
เป็นเหรียญรุ่นอะไรนะครับโทษ
เจริญพรบนรุ่น6ครับ
รุ่นหก
วัดธาตุประทับ
อืม
แต่เหรียญพวกนี้คือหลังจากผงพอสมควรนะครับผม
ไม่เห็น ไม่เห็นแต่สวยแต่สวย สวยมาก มียันนี่ยันโอ้โหนี่ สวยมากเลย อันนี้พระหลวงปู่นี่โอ้โหหายากมากๆเลย
แล้วก็รุ่น7ก็จะเป็นเสมาหัวเสือ
อืม อืม
อันนี้
ที่เรียกว่าเสมาหัวเสือคือเป็นรูปเสมา
ไม่เป็นเสมาแล้วก็มีเสือฮะ
อืม
หัวเสือ
อ๋อโอเคครับมีหัวเสืออยู่ตรงนี้ อืม ความโดดเด่นของเหรียญนี้คืออะไร
เสมารุ่นแรก
อ่า
เสมารุ่นแรกหลวงปู่ศิลานะอันนี้ศักดิ์ศรี
ครับผม ศักดิ์ศรีเสมารุ่นแรกมีกี่เนื้อครับจำได้ไหม
ผมเก็บโอ้โหเยอะเนื้อมากครับ
อ่า โอ้ออกมานานยังครับรุ่นนี้ รุ่นหก
5กว่าไม่นานมากนานพอสมควร
ห้ากว่า อืม ครับ
ผมมีอยู่ประมาณ70เหรียญ
โอ้โหเหรียญเดี๋ยวจริงเหรอ
ทุกเนื้อครบ มากที่สุดในประเทศแน่นอนถ้าเป็นรุ่นนี้
เหรียญเงินก็เยอะ
เหรียญเงินมีตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ3เหรียญ2เหรียญ
โอ้ยนี่จะบอกไปเนี่ยเดี๋ยว
พอให้พี่ต๊อดไปให้มาร์คไปด้วย